สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วจ้า วันนี้นะคะเพจซอสผัดตามสั่งหรือว่าซอสตามสั่งของเรานะคะวันนี้จะมาทำเมนูเด็ดเมนูเด็ดเด็ดแค่ไหนนะคะเมนูวันนี้ก็คือกะเพรากุ้ง อ่าเป็นเมนูที่แบบฮอตฮิตที่สุดในเมืองไทยประเทศไทยกระเพราเนี่ยใครๆก็รู้ว่าอร่อยแต่วันนี้เราจะทำกระเพรา เอ่อกุ้ง ทำกะเพรากุ้งจบด้วยซอสเพียงขวดเดียวโดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยโอ้โห จบได้ยังไงจบได้ในขวดเดียวโดยไม่ต้องเติมอะไรเลยไม่ต้องปรุงอะไรเลยไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่ซอสหอยนางรมไม่ต้องใส่ซีอิ๊วขาวไม่ต้องปัญหาฝาเขียวฝาเหลืองมาใส่ไม่ต้องจ้ะ ขวดนี้ขวดเดียวจบเอาอยู่เลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะ ว่าทำอย่างไรนะคะวันนี้เราจะทำผัดกะเพรากุ้งอันดับแรกนะคะเราก็จะเปิดซอสนี้ไว้เลยซอสนี้ขวดละหกสิบเก้าบาทเท่านั้นใครสนใจแอดไลน์มาเลยนะคะที่ปักหมุดไว้นะคะหกสิบเก้าบาทขวดเดียวจบครบทุกอย่างนะคะ ดิฉันเล็บยาวนะคะมันก็เลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่หวานเปิดให้ ขวดเดียวจบครบทุกอย่างเดี๋ยวจะผัดให้ทุกคนได้ดูกัน นะฮะ ว่าผัดง่ายแค่ไหนการทำกับข้าวครั้งนี้เนี่ยมันง่ายเป็นการทำกับข้าวที่ง่ายกว่าการหุงข้าวอีกค่ะทุกคน ง่ายมากอ่ะต้องบอกเลยว่าง่ายจริงๆง่ายจนแบบเด็กก็ทำได้อ่ะ แค่คุณมีขวดนี้ขวดเดียวจบ ทำให้คุณทำกับข้าวง่ายขึ้นคุณผู้ชายก็ทำได้คุณผู้หญิงก็ทำได้เด็กก็ทำได้ใครก็ทำได้และอร่อยด้วยคือกับการทำกับข้าวใครก็ทำได้แต่การทำให้อร่อยเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทำกับข้าวอย่างง่ายให้ดูเลยว่าการที่เรามีขวดนี้ขวดเดียวเนี่ยมันง่ายขนาดไหนหนูกลับกล้องหรือยัง
กลับแล้ว
เออการที่มีขวดนี้ขวดเดียวมันง่ายขนาดไหนมาดูกันมันง่ายจริงๆค่ะกะเพรากุ้งนะคะวันนี้ ตำพริกกับกระเทียมใส่ลงไป ผัดให้หอม
เตรียมตัว
ซอสขวดนี้นะคะซอสขวดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าทำกับข้าวเป็นกับเนี่ยสามารถทำได้สิบจานแต่ถ้าทำเป็นแบบราดข้าวตามร้านตามสั่งนะได้ยี่สิบสี่จานเลยนะขวดเนี้ย ซอสตามสั่งนะคะชื่อซอสนะ หอมมาก
หอมจริงๆ
ใส่กุ้งลงไป
อื้อหือ หอม
เทน้ำใส่ถ้วยด้วย
เยอะไหมครับ
ไม่ต้องเยอะจ้ะ
เทเลยไหม
สามสามสี่ช้อนอะ
ได้เลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่เอง เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ทุกคนค่ะ อือหือ มันง่ายจริงๆมันง่ายแค่ไหนมาดูกันเสร็จแล้วปุ๊บเราใส่ตัวเนี้ย ขวดเนี้ยแค่สองช้อนพออันนี้กรณีผัดทำกับข้าวเพราะว่าผัดเป็นจานเยอะๆนะคะแต่ถ้าผัดแค่ราดข้าวให้กับลูกค้าร้านตามสั่งเนี่ยใส่แค่ช้อนเดียวก็พอ นะคะแต่อันนี้เราทำกับข้าวจานใหญ่ก็ สองช้อนหน่อย นะทุกคน โอ้โห ขวดหนึ่งนะคะถ้าทำกับเป็นกับข้าวจานใหญ่ใส่ได้ทำได้สิบจาน แต่ถ้าเป็นกับข้าวราดข้าวนะได้ยี่สิบสี่จานนะฮะ โอ้โหหลังจากนั้นเราใส่กะเพราลงไปเลย เน้นกะเพรา
โอ้
ใส่น้ำลงไปสามช้อนพอนี่นะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่เพราะว่าเราผัดเยอะ นี่
หอมจริง
หอมอ่ะ ง่าย ง่ายมากใครก็ทำได้ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะไม่ต้องใส่อะไรเลย ใส่ซอสนี้ขวดเดียวนิดเดียว ช้อนสองช้อนพอผัดเยอะก็ใส่สองช้อน อือหือหอมมากทุกคน โอ้ my god
ๆฟุ้งไปเลยอ่ะ
ฟุ้งอ่ะ เสร็จเรียบร้อย นะฮะผัดกะเพรานั้น เนี่ยแหละแค่นี้จบแล้วทุกคนค่ะกินได้ชิมได้ ชิมหน่อย
จิ้มดู
ชิมดูดู อืมอร่อยเลย พอค่ะปิดไฟ ง่าย ง่ายมากค่ะการทำกับข้าวนั้นขวดนี้ขวดเดียวอยู่เอาอยู่ซื้อติดครัวเรือนไว้เลยทำกับข้าวได้ง่ายๆไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย อร่อยมากอีหวึงเอาคอเป็นประกันเลยไม่อร่อยคือให้ถีบ ไม่อร่อยคือให้เตะ ไม่อร่อยคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะ ไม่อร่อยไม่ต้องแดก
หอมฟุ้งเลยอ่ะ
หอมฟุ้งอะผัดกะเพราง่ายมากขวดเดียวจบหกสิบเก้าบาทใครสนใจสั่งมานะคะซอสตามสั่งนะคะขวดละหกสิบเก้าบาทขนาดสามร้อยมิลลิลิตร ขวดหนึ่งถ้าผัดทำเป็นกับข้าวจานใหญ่ ใช้ครั้งละสองช้อนโต๊ะผัดได้สิบจานแต่ถ้าทำกับข้าวร้านอาหารตามสั่งผัดให้กับลูกค้าได้ยี่สิบสี่จานนะคะลูกค้าขาแบบราดข้าวนะโอเควันนี้ใครสนใจสั่งมาค่ะหกสิบเก้าบาทเท่านั้นซอสตามสั่ง